เรื่องย่อละคร แรงตะวัน เรื่องราวของทานตะวันหรือเคส สาวสวยทันสมัย เรียนจบจากต่างประเทศทางด้านการออกแบบเสื้อผ้า ที่ต้องทิ้งความฝันมาสะสางปัญหาของพี่ชาย ที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรม และเมื่อเธอกลับมาก็ต้องพบกับสุริเยนหรือนายภู เจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลเมืองจันทร์ที่บุกเข้าบ้านเพื่อหาตัวพี่ชายของทานตะวัน ที่เขาปักใจเชื่อว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่สาวของเขาต้องตาย และคิดว่า ทานตะวันมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับพี่ชาย ยิ่งทานตะวันปกป้องพี่ชายมากแค่ไหน กลับทำให้เติมเชื้อไฟให้สุริเยนมากเท่านั้น เขาสัญญากับตัวเองว่า ฆาตกรจะต้องได้รับโทษอย่างสาสม ติดตามชมละครแรงตะวันได้เร็วๆนี้ทางช่อง 3 ค่ะ เรื่องย่อนี้เป็นเรื่องย่อที่ย่อย่อย่อมากๆนะคะ ถ้าหาเรื่องย่อที่ละเอียดได้มากกว่านี้เมื่อไหร่ จะอ่านอัพใหม่ขึ้นให้นะคะ แล้วจะมาฝากลิงก์ไว้ในแถวนี้ละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ